ใครจะคิดว่า เก๋สามารถจ่ายค่าไฟในสระ วีระจ่ายค่าบัตรในแท็กซี่ สุธีโอนเงินจากบนเรือ เพื่อให้แม่ที่บ้านนา คทาซื้อกองทุนบนลู่วิ่ง หนุ่งหนิงขอ statement บนโซฟา ปรีชาตรวจสถานะเช็คตอนออกรอบ เฮียกอบดูว่าเหลือ OD เท่าไหร่ สินใจเชื่อมบัญชีตอนอาบแดด เสี่ยแอดขอเพิ่มวงเงินด่วน พี่ทวนคอยเติมเงินให้แฟน แนนจ่ายค่าเทอมลูกบนเกาะ สนอซื้อตั๋วบอลตอนตัดผม น้องส้มได้รับค่าออเดอร์ เต๋อออกบัตรเดบิตใต้แสงดาว
ซึ่งเป็นจุดที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมหนักที่สุดในจังหวัดพัทลุง
พราว บริจาคเงินช่วยลุงป้านาอาที่ภาคใต้ โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว เราใช้ชีวิตกัน plus ขึ้น แล้วจะยัง plus ขึ้นไปอีก K plus และ K plus SME
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจในมือคุณ